เอาละคำถาม ที่สนามบินมือปืนจับตัวประกันไว้ป้องกันตัวใกล้จะถึงเครื่องบินอยู่แล้ว แกอยู่ห่างไป100 ฟุต ตอบสิ ยิงตัวประกัน อะไรนะ เพื่อนงานก็ออกจากสมการ ทำให้บาดเจ็บมือปืนล่าต่อไปไม่ได้ เป็นเป้าแค่นี้บ้าลึกเลยวะแฮะ ยิงตัวประกัน <laughs> ไม่ชอบอ่ะ ยังไงมันก็ระเบิด ทำไม มีลางสังหรณ์ คำสั่งแม็กอยู่เหนือลางสังหรณ์นะแกอยู่เฉยๆเอาไว้ ทำไมถึงนานอย่างนี้เนี่ย แกคิดว่าลิงตัวนี้มันหนักเท่าไหร่ แจ็ค เอาหน้า เราอาจจะช่วยตัวประกันไว้ได้บ้างนะ แน่ใจว่าแกจะไม่ยิงเขา
อย่าไปนะ อย่าทิ้งเราไว้สิ